นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าธอส.ได้เตรียมวงเงิน แปดพัน ล้านบาท จัดทำโครงการ My Hero บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อส่งกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข โดยลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือร้อยละหนึ่งต่อปี จากทุกอัตราดอกเบี้ยที่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขใช้อยู่ในปัจจุบัน เป็นระยะเวลานาน สี่ เดือน คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ภาระค่าใช้จ่ายในด้านที่อยู่อาศัย หรือเงินงวดที่ต้องชำระลดลงทันที อาทิ กรณีวงเงินกู้ สาม ล้านบาท ผ่อน สี่สิบ ปี หากอัตราดอกเบี้ยเดิมเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบร้อยละสองต่อปี เงินงวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือน เมื่อลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละหนึ่งตามโครงการ เงินงวดจะลดลงเหลือเพียง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือลดลงมากกว่าร้อยละห้าสิบของเงินงวดเดิม โดยเงินงวดใหม่ที่ลูกค้าชำระเข้ามาจะตัดชำระทั้งเงินต้นและตัดชำระดอกเบี้ย หรือหากชำระเกินกว่าเงินงวดใหม่ที่ธนาคารกำหนด ส่วนที่เกินธนาคารจะนำไปตัดเงินต้นให้กับลูกค้าอีกด้วยผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันของธอส.ที่ประกอบอาชีพแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นบุคลากรด่านหน้า ในการดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์ฉีดวัคซีน และมีสถานะบัญชีปกติ ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแนบหลักฐานเอกสาร เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ หนังสือรับรองการปฏิบัติงานจากหน่วยงาน ทั้งนี้เมื่อครบกำหนดระยะเวลา สี่ เดือนแล้ว ลูกค้าจะกลับไปใช้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามโครงการเดิมที่เคยเลือกใช้ก่อนเข้าร่วมโครงการ โดยไม่ถือว่ามีดอกเบี้ยค้างชำระกับธนาคารแต่อย่างใด กัญญาณัฐ พงษ์ธเนธาคิน รายงาน